โดนัท เฟรนช์ฟราย ขนมจีบ ซาลาเปา ข้าวต้มมัด เดี๋ยวต่อไปคุณครูดาจะพาเด็กๆมาทำอะไร มาร้องเพลงก่อนมาร้องเพลงก่อนนะคะเพลงมีชื่อว่ากลางวันกลางคืนอ่ะเดี๋ยวครูดาจะร้องหนึ่งรอบเด็กๆต้องใช้อะไรฟัง ใช้หูฟังตอนกลางวันบนฟ้ามีก้อนเมฆและดวงอาทิตย์ อ่ะมันสว่างทั่วทิศมองทางใดก็เห็นผู้คน ตอนกลางคืนมันมืดมันมืดมิดและดูมืดมนมีอะไรมีดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าและก็มีพระจันทร์อ่า อ่ะตบมือให้ตัวเอง เด็กๆดีมากครูดาให้หน้ายิ้มให้หน้ายิ้มทุกคนเลยนี่
อยู่ช่วงนี้ต้องกันนะ
ดีๆนะ ดวงอาทิตย์
อ่ะร้องเลย
มันสว่างทั่วทิศ กลางคืนมันมืด มีดวงดาวอยู่บน โอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึยมันลึกกึกกึย อ่ะเปิดแล้วอีกดวงหนึ่ง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เสกคาถาพร้อมกันหนึ่งสองสามโอ้มันลึกกึกกึยมันลึกกึก เอ ว่าตอนที่เข้ากล่องนะคะเข้าไปในกล่องที่ เด็กๆจะต้องเข้าไปดูมองมองไปข้างหน้ามองซ้ายมองขวาดูสังเกตดูใช้ตาสังเกตดูว่ารอบๆในกล่องนี้มีอะไร ทั้งกล่องนี้แล้วก็กล่องนี้ด้วยนะเอาแล้วนะทั้งหมดแถวตรง อ่ะเดี๋ยวจะให้เข้าทีละคนคนที่เข้าก็ดูสังเกตคนที่ยังไม่ได้เข้าต้องกอดอกรอไว้นะคะห้ามคุยห้ามเล่นนะอ่ะพร้อมนะคะอ่ะพี่วินเข้าไปคนที่หนึ่ง คนที่หนึ่งเข้าไป เอาแล้วนะพี่วินสังเกตดู สังเกตดู อ่ะออกมาได้ออกมาได้ อ่ะพี่วินเข้าไปกล่องที่สอง พี่วินเข้ากล่องสอง อ่ะตะวันเข้ากล่องหนึ่งเลยดูสิเข้าไปดู สังเกตดูนะ เอายิ้มก็ต้องนั่งให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะออกมาได้ นะกองทัพไปนั่งหลังห้องน้องพี่โลเข้ากล่องนี้อ่ะน้องเพิร์ดเข้ามาลูก อ่ะสังเกตดูนะสังเกตดูนะคะ สังเกตนะคะ สังเกตรอบๆอ่ะข้างในนี้หนูเห็นอะไรลูก เห็นดวงดาวแล้วก็เห็นอะไรอีก โอ้ยเก่ง สุดยอดแล้วท้องฟ้ามันเป็นยังไงลูก อยู่สองกระดานน้องเพิร์ดดูลูกครูดามีสองกระดานกระดานที่หนึ่งกระดานแรกท้องฟ้าเป็นไงลูก อ้าวมันสีฟ้าสว่างแล้วก็มีบ้านมีอะไรเนี่ยมีอะไรลูกส่วนส่วนกระดานที่สองท้องฟ้าเป็นยังไงลูกไบเบิล ไบเบิลท้องฟ้าเป็นยังไงลูกอันนี้ อ่าท้องฟ้ามืดแล้วก็มี อ่าครูดาก็มีรูปภาพแม่เหล็กนะคะ อันนี้คือรูปอะไรลูก ก้อนเมฆ สมมติว่าครูดาแจกอันนี้เด็กๆก็วิ่งมาทีละคนเรามาเลือกสิว่าจะแปะกระดานกลางวันหรือจะแปะกระดานกลางคืนเข้าใจไหมคะ มังกรสู้สู้ มังกรสู้สู้มังกรสู้สู้เย้ น้องเพิร์ดสู้สู้น้องเพิร์ดสู้สู้น้องเพิร์ดสู้สู้